อ่ามื้อนี้ก็ เทสตอกติ๋วครับเพิ่งเฮ็ดแล้ววางแรงนี่ก็ไปเจิมนะครับหมานอยู่ครับ หมดเวลาก่อนครับหนูหลายอยู่ เป็นหนูคั่วครับหลายคลองน้ำปลา แต่เฮ็ด เสร็จสดๆร้อนๆวางแรงครับก็ไปเจิมหมานบ่ทันได้เข้าคู่อยู่ครับ บ่ถึงห้านาทีครับ ตัวใหญ่ ตัวน้อยก็แล่นมาบักแฮงว่ามันสิตัวใหญ่ๆเว้ย บ่เห็นเห็นตั้งแต่หลัง หมดเวลาก่อนครับหมานอยู่ครับหมานอยู่ต่อคู่นี่เจิมให้แล้วครับ นี่ก็ฝาก กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อครับ สันตอกยิงหนู โตโควิดครับ มื้อนี้ก็หมานครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ สี่ทุ่มแล้วครับ